สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาดูจังหวะของ การ กินเบี้ยนะครับ คือในรูปหมากนี้นะครับผมก็ ค่อนข้างไม่มั่นใจว่าสีดำคิดอะไรอยู่ที่ทิมเบี้ย ขึ้นไปอาจจะเป็นการปิดเกมลบตรงฝั่งซ้ายมือแล้วเอาขุนขึ้นนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าในเกมเนี้ยคือสีขาวไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นคือสีขาวกินนะครับ ยอมเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยใน หลายท่านก็สงสัยว่า หมากดำควรเดินอะไรดี เอาเรือกินดีไหมนะครับ เรามาลองพิจารณาดู ถ้าเป็นรูปปกติเราอาจจะเอาเรือกินนะครับ เพราะว่าเอาเรือกินเนี่ยมันง่ายต่อการบุกต่อไปนะครับ คือ จับเบี้ยตัวนี้ต่อไปเอาม้าจับอะไรเงี้ย แต่ท่านต้องพิจารณาดูให้ดี เพราะว่าการที่เอาเรือกินเนี่ย มันหมายถึงว่าโคนตัวนี้ท่านก็จะไม่ได้ใช้งาน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเดินแต้มไหนดีเมื่อเจอจังหวะแบบนี้ ก็ กินเบี้ยนะครับ อันนี้ผมเห็นเขาเล่นมาผมว่าเขาก็เล่นดีนะครับ กินเบี้ยใช่ไหมครับ กินเบี้ยเพราะอะไรเนี่ยเอาโคนขึ้น นี่เห็นไหมครับ สามารถใช้โคนไหลบุกได้ ต่อไปนะครับ ก็เอาเรือมากดอะไรเงี้ย แล้วก็ เดินโคนเสยขึ้นไป หาทางผูกโคนซะหน่อยนะ แล้วค่อยเอาม้าโดดขึ้นไปอีกเนี่ยครับ มันเป็นการบุกที่เป็นเสื้อผ้านะครับ เป็นชุดนะ โอเค เนี่ยก็ลองเอามาพิจารณาประกอบกับการเล่นของท่านดูนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีเท่านี้ครับ ก็ขอจบการแนะนำก่อนนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ